สวัสดีค่ะ ช่อง2นำ channel นะคะ วันนี้แม่เนตรจะชวนเพื่อนๆมาแพ็คของกันค่ะ ว้าว เนื่องจากวันที่ 23 ตุลานะคะ เป็นวันเกิดแม่เนตรนะ แม่เนตรก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ จะนำของไปให้คนที่ต้องการกำลังใจ รวมถึงไปให้ผู้ใหญ่ในชุมชนนะคะ เพื่อจะขอพร ซึ่งจริงๆแม่เนตรก็ทำมาทุกปีนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีที่ดีค่ะ เป็นปีที่แม่เนตรทำช่อง YouTube เลยได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแพ็คของกันเลยจ้า ไป มาเรามาแพ็คของกันนะคะ ในหนึ่งถุงก็จะมีข้าวสารนะคะ มีปลากระป๋อง ของแห้งนะ แล้วก็มีแมสค่ะ จำเป็นมากตอนนี้ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ 75% นะคะ นี่แบบนี้แม่เนตรก็ใส่เข้าไปด้วย 1ชุดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ก็จะมีชุดเล็กด้วยนะคะ นี่ก็เช้าวันที่ 23 นะคะ แม่เนตรก็แวะมาที่วัดมาถวายสังฆทาน มาขอพรพระก่อนนะคะ
เออถูกที่ก็ได้
เสร็จจากวัดนะคะ แม่เนตรก็นำของไปให้ตามบ้านค่ะ ก็ร่วมสาธุไปกับช่อง2นำ channel นะคะทุกคน
นะ
ค่ะขอพรค่ะก็ป้อนก็ป้อน
อ้าว ให้อยู่ดีมีให้เป็นทุกข์เป็นทุกข์นะทำงานนะดีให้
ค่ะ
สบายสบายเด็กนะอย่าเจ็บต่างกายใหญ่มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้จะเลยจะเลยจะเลยเป็นเป็นทุกข์
ก่อนเกิดน้องเนทเต้นก็ป้อนก็ป้อนอ่ะก็ป้อน
ไปมาลูกนะ อยากได้ที่นี่เราได้ปลอดภัยนี่นะ เด็กได้นะเด็กเดินนะเด็กโตนะโตอะไรมาถึงมา
ค่ะ วันเกิด ค่ะขอพรค่ะ
ก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์นะ อยู่บายบายบาย
ค่ะ
เป็นทุกข์เป็นทุกข์นะลูกนะคิดได้มาให้ได้ ให้มีลาภมีช่วย
เนทให้น้องเนทน้องเนทตัวทุกตอง
อ๋อตัวนี้ถูกต้อง
ค่ะเนี่ยได้ลูกกล้องคนแล้วตัวนี้
ก็จะมีบางส่วนนะคะที่แม่เนตรให้นะที่เป็นอสม.นำของไปแจกให้นะ แม่เนตรนะคะ ขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้ทุกๆท่าน ได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปนะคะ อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ สู้ๆนะคะ
ตบมือ เอาอธิษฐาน อธิษฐาน อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าได้รวยรวยเฮง โย ใจโย ใจโย